คู่พ่อลูกที่ปกติจะมีความคิดเห็นต่างกันมาตลอด สำหรับมดดำ คชาภา กับคุณพ่อสุชาติ ตันเจริญ โดยเฉพาะเรื่องการเมือง และล่าสุดกลับเห็นมดดำออกมาโพสต์ในโซเชียลบอกว่า ขอสนับสนุนพ่อในฐานะประชาชนคนไทย ขอให้พ่อใช้ตำแหน่งและเสียงที่ดังกว่า ชนไปเลยพ่อ อะไรจะเกิดช่างมัน สุชาติแนะรัฐขยายโอกาสตรวจเชื้อโควิด-19 ให้ประชาชนเข้าถึงทุกกลุ่ม ตัดเงื่อนไขตรวจไม่พบจ่ายเองออก รองสุชาติแนะรัฐเร่งค้นหาจำกัดซูเปอร์สไปเดอร์โดยเร็ว ตามโมเดลจีนเกาหลีใต้ ที่คุมสถานการณ์ได้แล้ว ชี้ต้องขยายโอกาสตรวจเชื้อโควิด-19 ให้ประชาชนเข้าถึงทุกกลุ่ม ตัดเงื่อนไขตรวจไม่พบจ่ายเองออก กางรัฐธรรมนูญมาตรา 47 กำหนดสิทธิคนไทย ป้องกันโรคร้ายแรงฟรี เชื่อคนไทยไม่เสี่ยงคงไม่เข้ามาตรวจให้เป็นภาระ พร้อมสะกิดรัฐปรับแนวบริหาร หน้ากากอนามัยให้ทั่วถึงเป็นธรรม วันนี้ 16 มีนาคม นายสุชาติ ตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 และสสจังหวัดฉะเชิงเทรา พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด-19 ในขณะนี้ว่า สิ่งที่น่าเป็นห่วงและจำเป็นที่ภาครัฐต้องมีมาตรการออกมาอย่างเร่งด่วน ประการแรกคือ การจำกัดจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสในประเทศไทย มีแนวโน้มที่จะขยายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องให้ได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการที่ปรากฏว่าผู้ติดเชื้อเริ่มเป็นกลุ่มก้อนมาจากสถานที่ หรือกลุ่มคนที่มีกิจกรรมร่วมกัน สะท้อนว่ามีผู้ติดเชื้อที่เป็นซูเปอร์สไปเดอร์หรือผู้ติดเชื้อที่แพร่กระจายเชื้อในวงกว้างแล้ว รัฐจึงต้องปรับแนวทางการทำงานเชิงรุก โดยการเร่งค้นหาผู้ติดเชื้อและซูเปอร์สไปเดอร์ที่เป็นพาหะในการแพร่เชื้อไวรัส เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโดยเร็วและมากที่สุด เพื่อป้องกันผู้ติดเชื้อบางรายที่อาจจะเป็นซูเปอร์สไปเดอร์โดยไม่รู้ตัว และไปปรากฏหรือร่วมกิจกรรมในที่ชุมนุมชน ตามสถิติการติดเชื้อในประเทศไทยระยะหลัง